One hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D R O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะผมมาเล่น หนึ่งสี่ ในแมปเก่านะครับผมก็อยากรื้อฟื้นความหลังสมัยก่อนผมก็เล่น หนึ่งสี่ แต่ว่ามันไม่โหดเท่าสมัยนี้นะครับสมัยก่อนนี่โหดโหดน้อยกว่านี้เยอะมากเลยเป็นหลายเท่าเลยนะครับเดี๋ยวนี้มันโหดมากแล้ววันนี้ผมก็จะเอาเจ้าตัวลูกซอง BY15 มาเล่นเป็นเมนหลักในคลิปนี้นะครับจะคู่กับปืนอะไรเดี๋ยวไปรอดูกันแล้วกันนะครับ ก็ หนึ่งสี่ เป็นวิธีที่ทำให้คนเก่งขึ้นได้เร็วที่สุดแล้วจากที่ผม ไปดูและศึกษามานะครับจากพี่ๆนักแข่งบางหลายๆคนนะครับที่เป็นโหมดของ บี อาร์ ก็เดี๋ยวๆๆผมได้ยินเสียงคนอยู่ในบ้านหลังเนี้ยคนที่มันลงมาพร้อมผมปะวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเดี๋ยวๆๆนี่ไง นี่ไง มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะนินจามันยังไม่ อ่าเก็บเสียงนะครับถ้ายังไม่อัพเดี๋ยวมันเดินอยู่หน้าบ้าน เดินอยู่หน้าบ้านออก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 มาดิมา มาดิมาโอ้โหนัดเดียวร่วงไปไง ลูกซองบางทีก็นัดเดียวไม่ร่วงนะครับบางทีก็สองสามนัดอะไรเงี้ยแล้วแต่มันนะแล้วแต่มันเลย <laughs> แล้วแต่เราด้วยมันจะยิงโดนหรือเปล่านะครับแต่เก็บของเก็บอะไรสักนิดนึง นะตอนนี้ perk ทองโอเคเลยเพิ่งลงมาแต่มี perk ทองสามสามอันก็ โหดร้ายอยู่โหดร้ายอยู่ นะครับโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงข้างหน้าผมได้ยินเสียงข้างหน้าอยู่ นะครับผมได้ยินเสียงนะน้องบอทน้องบอทสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็นะครับวิธีหนึ่งสี่ไงพี่ๆหลายคนนะครับที่ จัดแข่งเขาว่าครับอะไรพี่พี่โอโฮด็อกนะครับจัดแข่งแล้วก็จะมีนักแข่งหลายๆคนของ บี อาร์ ประเทศไทยเนี่ย ทีมหลายๆทีมนะครับก็ไปแข่งกันเขาส่วนมากเขาก็จะฝึก อ่า หนึ่งสี่นี่แหละครับแต่ผมฝึกไม่ได้นะเพราะว่ามัน ผมต้องทำทำคลิปอ่ะคือบางที ผมไม่ได้ที่หนึ่งหรือบางทีมันยิงยากยิงไม่ได้อย่างเงี้ยคลิปใครจะดูจริงปะเราก็ต้องดูแบบ เออคลิปที่มันยิงได้ได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม คนที่เล่นกับผมเขารู้ดีครับว่าผมไม่ได้ยิงได้ทุกตาหรอกสิบตาจะมีสัก สี่ตาอย่างเงี้ยที่ผมยิงได้นะครับนอกนั้นก็คือเหลวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คิดถึงเฉยๆนะเลยกลับมาหนึ่งสี่เล่นๆสนุกสนุกเอ้ยเดี๋ยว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 มาดิครับ มาดิครับ มาเอ้ยโหปืนแม่งโคตรดีดซ้ายเลย โอ้ ปืนแม่ง เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ เมื่อก่อนนี่สบายเลยนะครับจะยิงมาแบบเมื่อกี้เพราะมันเมื่อก่อนมันตรงแล้วก็เฉียงขวานิดเดียวนะครับ แต่อันนี้คือมันดีดขวาไปตึ้งหันไปเลยอะ โอเคเดี๋ยวนั่งฮอไปหา airdrop กันนะฮะเพราะตอนนี้เราได้อัปเกรดมาแล้วใช่ไหมโอเคเอา airdrop เขียวก่อนเลย จะได้มีเกาะมีอะไรนะครับ เราคนเดียวไม่ต้องแบ่งของใครนะฮะ โอ้โห perk ทองเต็มเลย โอ้โหไปลุยนะอุ้ย airdrop ชมพูลงพอดีเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องดู position ก่อน โอ้โห แม่งเครื่องบินไปฝั่งนู้น แล้วฝั่งนู้นคนโคตรเยอะ นะฮะ มาดูกันว่าผมจะรอดกี่คน ผมจะตายตอนเท่าไหร่เดี๋ยวตรงนี้ โอ้โห ตีดึง สี่ตัวนะครับ ขับคอตัวหนึ่งยืนพื้นสามตัว ไม่ไหว ผมไปลูกนี้ดีกว่านะครับ ลูกนี้มีคนอยู่นะครับ นี่ตรงตีนเขานี้ ขึ้นไปละ มาดิ เอ้าสไลด์ไม่ออกหำ มาดิครับ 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 อย่าตามนะครับ เป็นผม ผมไม่ตามนะครับ เพราะว่าถ้าเจอคนเก่งๆเขาหนีอย่างเงี้ยเขาหันกลับมาสวนเราหลังหักเลยนะครับ เป็นไปได้ครับ อย่าวิ่งตาม ต่อให้คุณจะยิงยังไง ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณอย่าวิ่งตามเลยครับ ถ้าเจอคนจุกเก่งๆนะ รอ position ดีๆดีกว่า มาอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยิงไม่โดน <laughs> อะไรนะครับ ถือว่าปลอบใจตัวเองไป มาดิครับ ทีนี้เรายิงโดนทุกนัดเลยโอ้ย perk ทองอีกแล้วโอ้โห แม่งโคตรเยอะเลย perk ทอง หนีก่อนนะครับ ตอนนี้คือ perk ทองผมเต็มสองปืนแล้วอ่ะ ถ้าเอาไอ้ละกันกระจายออกนะครับ ถ้าแบบเปลี่ยนเป็น snipe นะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอ้ย โคตรเยอะเลยทั้งฮอทั้งอะไรแม่งเต็มไปหมดแม่งมาเอา airdrop กันนะครับ แต่มันไม่รู้ว่ามีผมอยู่ตรงนี้นะ มันหรือมันรู้แล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตอนนี้ เครียดเลยเครียดเลย นะฮะ เดี๋ยวข้างหน้ามันมันมัน ยังไงกันเนี่ย มีคนไหมเฮ้ยผมได้ยินเสียงตีนในบ้านหลังเดิมเลย เฮ้ยนั่นไง สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยสไลด์เอ้า เป้าเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กอกลับไปดูได้นะฮะย้อนกลับไปดูเลย เป้าโดนเต็มตัวแต่ลูกกระสุนไม่โดนซักนัดในระยะใกล้หรือว่าปืนมันหักลงวะเอ้ยช่างมันเถอะ ตอนนี้คือคนเยอะนะครับโอ้โหโอ้โห เอ็งก็ชาร์จพี่เหรอ เอ็งก็ชาร์จพี่เหรอตอนนี้ผมมี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของใครก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ อ่าเอ้ยอะไรเนี่ยปีน ทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้ครับตัวละครแม่งปีนแบบปีนไม่เลิกอ่ะเออ <laughs> ทั้งที่เราเป็นคนบังคับมันนะ โอเคตอนนี้ก็ บี วาย เก็บพื้นกับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใครก็ไม่รู้นะครับโอ้ยโอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีปืน loadout ของตัวเองเลยนะครับ โอ้โห ปืนระเบิดกระจายเต็มเลย เฮ้ย ข้างหน้ามีคนว่ะ ข้างหน้ามีคนว่ะ เขาจะวัดกับเราว่ะ วัดปะล่ะ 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 เอ็งจะโดดไปไหน อื้อหือ ไม่เอาดีกว่าครับ เผื่อเพื่อนเขามานะ ทำเสียงน้อยๆครับเรา ตอนนี้ก็ฆ่าไปห้าตัวแล้วนะครับ ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะ เดี๋ยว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 ขวามือ ผมเพิ่งเห็น เอ้ย โอ้โห ข้างหน้าอีก โอ้โห เอาตรงไหนก็ดีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ผมโดน ข้างหน้ายิง มาดิวัดปะล่ะ เอ็งยืนนิ่งๆอย่างนี้ เอ็งก็ โอ้โห เลือดเหลือสอง โอ้โห เช็คเคเกือบตาย นะฮะ โอ้โห นี้เพื่อนๆต้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะ กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะ สองพัน sub แล้วนะครับ กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ โอเค ผมยิงตัวข้างบนไปแล้ว ตอนนี้ผมขอเปลี่ยน perk ก่อน นี่ เซต snipe เซต snipe จริงๆ ตอนนี้ผมไม่ได้กะมารีวิวปืนอะไรทั้งนั้น แต่ว่า perk หรือ mod นะครับ มันทำให้ผมต้องเล่น built-in นี้ build นี้ไม่ใช่ built-in นะ มันแต่งบ้านอะไรเหี้ย <laughs> build นี้นะครับ ก็คือลูกซองกับ snipe เพราะว่ามันมี perk วิ่งไวใส่กับลูกซองนะครับ แต่จริงๆอ่ะ build เนี้ยควรเล่น เอส เอ็ม จี มากกว่านะครับ แต่ผมอยากเล่นลูกซอง เออ ผมอยากเล่นลูกซองนะครับ จริงๆมาควรเล่นกับ โอ้ย เดี๋ยวหนึ่งตัว สอง โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งเกิดมาใหม่แก กูเพิ่งยิงไปเมื่อกี้ เฮ้ย กี่ตัวเนี่ย ฮัลโหล กี่ตัวเนี่ย กี่ตัวครับเนี่ย มาดิครับ ตัวเดียวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมี perk เอ้ย เอา loadout ก่อน เอา loadout หมดแล้ว มึงแม่งเอ้ย เก็บ loadout หมดเลย มาชาร์จกูแล้วก็เก็บ loadout กูหมดเลย มานี่ดิ มานี่ดิ สงสัยไอ้ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กระบอกนี้คงมาจาก loadout อันนี้แหละฮะ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นเขาลงตรงนี้นะ นี่ไง ยืนทำอะไรตุ้มเหม่งตรงนี้จ้า นัดเดียวรู้เรื่อง เอ้ย ชิบหายแล้วมึงโดดชาร์จมาอย่างงี้ เกรงใจพี่หน่อยสองเอ้ย โอ้โห พี่มาคนเดียวนะจ๊ะ เอ้ย ข้างหน้ามีคน แต่ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาชาร์จผม เพราะว่ามีคนใกล้อยู่นะครับ ถ้ามีคนใกล้อย่ายิงคนไกลครับ ต่อให้เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่ ไม่ ไม่สมควรยิงอ่ะ โอเค ขึ้นหลังคานี้ก่อน ผมหาจุดดีๆเล่นก่อนนะครับ เอ๊ะเอ เอ๊ะเอ อยู่ไหนกันจ้า ผมว่าเขาต้องมาเอาฮอแน่ๆนะ เพราะว่ามีฮออยู่ตรงนี้ นั่นไง เหมือนว่าผมจะเห็นใครบางคนอยู่บนเขาตรงนั้น นั่นไง หวัดดีครับ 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 ยิงไม่โดนกูยิงฮอแม่ง กูรู้มึงต้องขึ้นฮอ นั่นไง เป็นไง สเต็ปพี่อ่ะ ยิงไปเลย ผมเห็นคนตรงเสาโทรเลข เสาไฟฟ้าข้างบนนั่นนะฮะ นั่นไง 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 ไม่เอาดีกว่า วง วงแม่งค่อนข้างจะแรง หนีก่อนดีกว่าครับ วงใกล้ด้วย โอเค โชคดีไปวงใกล้ ถ้าวงไกลจบเลยเนี่ย ผมไม่มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ หาศพทุกศพไม่มีสเก็ตบอร์ดให้กูสักอัน โอเค ตอนนี้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยโบสถ์ เอ้า โอ้โห ไม่ขึ้น ไม่เป็นไร ธรรมดา เล่นจนชินแล้วครับ โอเค ตอนนี้ทั้งหมด เก้า คิวแล้วนะครับ ฆ่าไปฆ่ามา แต่ตี้เขาไม่ได้เก่งด้วยเหรอฮะ เลยแบบ โอเค ไม่ได้เดือดมาก ถ้าเจอตี้เดือดๆผมตายไปนานแล้วครับ ถ้าเจอเยอะขนาดนี้ โชคดีที่เขาไม่ได้เก่งนะครับ โอเค มาดิจ้า มาดิจ้า เองอยู่ นี่ไง นี่ไง หนึ่งนัด สอง นัด จัดไป นี่ไป ล่วงไปดิ นะฮะ ดูชื่อพี่ไว้หนู เราเล่นนะฮะ เราเล่น <laughs> ข้างหน้ามีตัว ไอตัวนี้ฮะ ที่ยิง เอ เค กับผมอะ ไอตัวนี้เลย ไอตัวนี้เลย ผมจำชุดมันได้ มีตัวเดียวในตี้นะครับ โอ้โห หมา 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 มา อ้าว ยิง ยิงหมาก่อน ยิงไม่โดนอีกกูแม่งเอ้ย มา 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 อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า อุ้ย อุ้ย มันยิงผม ข้างบนนู้น โอเค เขาลงมาแล้วนะครับ ขวามือ ขวามือตรงนี้ ยังไง ยังขวามือผมอ้อมก่อนเลย อ้อมพิยดาอะไรเนี่ย มกอะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังก็ยิงผมเหรอวะ แต่ผมเอาตัวหน้าก่อนแล้วกัน เอาตัวหน้าก่อนละกัน กัน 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 จบไปดิชีวิตเองอ่ะ เออ แต่เมื่อกี้เหมือนมีตัวหลังยิงผมนะ แต่เขายิงไม่โดนผมเหรอ แต่ผมไม่ได้สนใจนะครับ เมื่อกี้ น่าจะเป็นบอทหรือเปล่า คือผมต้องเอาตัวหน้าก่อน เพราะตัวหน้าแม่งแค้นกับผมไง เออ แต่ว่าตัวหลังไม่มีแล้วครับ น่าจะไปแล้วแหละ ช่างมันเถอะ ผมวิ่งเข้าวงดีกว่า เซตของผมเนี่ยคือเซตระยะกลาง เอ้ย เซตระยะใกล้แล้วก็ไกลนะครับ ไม่มีระยะกลางนะฮะ คือผมไม่เล่นระยะกลางอยู่แล้ว ตอนถ้าเล่นหนึ่งสี่ผมไม่เล่นระยะกลางนะครับ เพราะว่าแม่งเล่นยาก เล่นไกลไปเลยนี่แหละ หรือ เอ เค ก็ได้ เล่น เอ เค ก็ได้นะครับ เอาเอาเอาเพิ่งเห็น ยืนทำอะไรจ้า ตุ้มมง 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 <laughs> ไปดีกว่า เพื่อนยังยังอยู่ปะเนี่ย สิบสองคิวแล้วเฉยเลย โอ้โห ดีแต่เขาอย่างที่อย่างที่บอกครับไม่ได้เจอตี้เก่งๆ ถ้าเจอตี้เก่งๆผมชิบหายไปป่วงกว่านี้เยอะครับ ยืนทำอะไรข้างบนนะจ๊ะ ตายซะ ตายไปซะ มาตอนนี้ ขอวิ่งเข้าไปก่อนนะครับผม บวกกันอะไรเยอะแยะเนี่ย พี่ขอขึ้นไปดูหน่อยนะจ๊ะ อยู่นะจ๊ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไปหลังนู้นดีกว่า เพราะว่าเขาน่าจะโอบล้อมผมแล้ว เขาน่าจะเห็นแล้วว่าผมมาน่ะ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นเขาน่ะ ถ้าเราไม่เห็นศัตรูอย่าบวกนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นพื้นฐานปกติที่คนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ไม่เห็นศัตรูอย่าเดินมั่วเลยนะครับ อุ้ย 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 มีคนยืนอยู่ข้างกำแพง เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว ผมต้องเดิน เอ้ย มีคนยืนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว ไอ้นี่นี่ ผมยิงฮอมานี่หว่า คนเนี้ย นะครับ มาดิครับ ผมก็ตุก ผมก็สู้ เอ้ย โอ้โห นัดเดียวล่วง นัดเดียวล่วงไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เหลือสามหนึ่งแล้วนะฮะ สาม สองหนึ่ง ไม่ใช่สามหนึ่ง สองคนนะครับ รวมผมคนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมสิบห้าคิว โอ้โห มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ยืนอยู่ตรงนั้นทำอะไรเหรอ โอ้โห เฮ้ย เกาะมึงสักยันต์มาปะเนี่ย โดนไปสี่ห้าเม็ดแล้วไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ช่างมันนะฮะ ช่างมันนะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย ผมเห็นหัวแวบๆ หัวแวบๆ แวบๆ นั่นไง ตายไปซะน้องหนู คนเดียวเลยครับ หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งหมด สิบหก คิว จะเป็น สิบหก คิว ที่ผมได้ที่สอง หรือจะเป็น สิบเจ็ด คิว ที่ผมได้ที่หนึ่ง มาดูกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะตรงนี้เขาน่าจะวิ่งมาบ้านหลังนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้ยินเสียงแล้วก็สลิงกลับไปยิงไปนึก นะฮะ ก็ อ่า BY15 แบบไม่ได้เก็บ อ่า โหลดเอาท์ แล้วก็ เอ็ม สิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เก็บมาจากคนอื่นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม